ผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามนะครับได้สั่งการให้พันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์ผู้ผู้กำกับการหกกองบังคับการตำรวจปราบปรามพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดสตูลกว่าครึ่งร้อยนะครับเปิดปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายแหกห้องขังศาลจังหวัดสตูลเมื่อสี่ปีก่อน บ้านควรพัฒนาหมู่ที่ห้าตำบลท่าเรืออำเภอท่าแพจังหวัดสตูลครับโดยเจ้าหน้าที่นั้นบุกล้อมบ้านเช่านายพันศักดิ์หรือว่าอุเซนเติบสันนะครับอายุสี่สิบปีผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่หลบหนีระหว่างถูกคุมขังตามอำนาจของศาลครับโดยใช้กำลังประทุษร้ายเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดและมาหลบหนีซ่อนตัวอยู่ในจุดดังกล่าวแล้วก็ยังพบด้วยนะครับว่าคนร้ายนั้นออกไปก่อเหตุอีกหลายคดีที่พัวพันกับยาเสพติดอย่างต่อเนื่องคือหนีมาแล้วก็ไม่ได้อยู่สงบนะฮะก็ยังคงก่อกรรมทำเข็นอยู่เหมือนเดิมว่าอย่างนั้นขณะที่เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับก็ไหวตัวยิงสกัดเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรถตู้จนเกิดการยิงปะทะกันขึ้นครับเจ้าหน้าที่ก็ยิงสกัดกระสุนถูกที่ขาจนได้รับบาดเจ็บนะครับขณะพยายามหลบหนีเข้าสวนปาล์ม จากการตรวจสอบนะครับทราบโอ้โหนี่นะฮะกระสุนพรุนเลยนะฮะมีรอยพรุนเลยนะครับสำหรับรถเนี่ยนะฮะจากการสอบสวนนะครับทราบว่าคนร้ายนั้นมาเช่าบ้านอยู่ได้สี่วันแล้วนะครับโดยยอมจ่ายค่าเช่าแพงกว่าปกติเพื่อเป็นแหล่งมั่วสุมของนักเสพซึ่งขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มขณะที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มนั้นก็กำลังเสพยากันอยู่ด้วยนะฮะในบ้านเช่าหลังนี้ โอ้จ่ายแพงกว่าราคาปกติด้วยนะฮะเอ๊ต้องตรวจสอบไปนะว่า
ค่ะ
เจ้าของห้องเช่าเนี่ยรู้เห็นเป็นใจไหม
อืม
ว่าโอเคละ จ่ายแพงสิจะยอมให้มั่วสุมกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้โฮส่วนใหญ่ไม่น่าจะรู้
ส่วนใหญ่ไม่น่าจะรู้นะฮะแต่ก็คงอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าต้อง สืบทราบกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่าง
ใช่ครับ